สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์อีกตามเคยสำหรับหมอลำซิ่งคนดังแพรวพราวแสงทอง เมื่ออาจารย์อ๊อดออกมาโพสต์ตั้งกระทู้ถาม หลังจากที่พอพอหรือที่หลายคนเข้าใจในนามชื่อหมอลำสาวคนดังแพรวพราวนั่นเอง เข้าไปกดอีโมจิขำในกระทู้ของตนเอง โดยอาจารย์อ๊อดระบุข้อความว่า แค่พอพอมากดขำในกระทู้อาจารย์อ๊อดแก๊งขาดยาก็ดิ้น เหมือนเด็กอยากได้ของเล่น เธอหายใจก็ยังผิดแล้วกระมัง ข้อความดังกล่าวทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก บางส่วนมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย แค่การกดอีโมจิ แต่กลับถูกขยายจนกลายเป็นดราม่า ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียในช่วงที่กระแสยังอ่อนไหว อาจทำให้เกิดการตีความไปต่างๆ นานา ด้านแฟนคลับของแพรวๆบางส่วนเข้ามาให้กำลังใจ มองว่าการกดขำอาจไม่มีเจตนาร้าย พร้อมตั้งคำถามว่าทำไมทุกการเคลื่อนไหวของเธอจึงถูกจับตามองอย่างหนัก มีดราม่าทุกครั้ง เราไปดูเสียงจากชาวเน็ตที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ว่า
ใช่ค่ะ สงสารแพรวมากเลยค่ะ ช่างบ่ตายเนาะ ซุ่มช่างแพรวพราวหลายๆ พอพอเขาดูแลลูกแบบบ้านๆ ใช่สิ พ่อเอาแค่ไม่กี่วัน แล้วก็ไปนอนโรงแรม โรงแรมเขาดีอยู่แล้ว อันนี้พอพอเขาแบบสบาย นอนเล่นที่ไหนก็บ้านเรา สบายที่สุดคือบ้านเราเอง เอฟ ซี ฝั่งนั้นเสียงเริ่มอ่อนแล้ว ไม่ดุดันเหมือนช่วงแรก นี่เป็นสัญญาณที่เหมือนทุกเคสที่อาจารย์อ๊อดจับ ล่าสุดแม่นอนเล่นกับลูกก็เป็นประเด็นว่าไม่ตั้งใจเลี้ยง เห็นด้วยค่ะ แพรวพราวทำอะไรผิดหมด ฝั่งโน้นทำอะไรดีหมด ทำไมสวรรค์ลำเอียงคะ ขอบคุณอาจารย์อ๊อดมากๆนะคะ ที่เข้าใจผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่งที่ชื่อแพรวพราว ขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์อ๊อด ยอมใจพวกนี้จริงๆ ยิ่งทำให้เรารักน้องแพรวมากขึ้นไปอีก กำลังใจนะคะ คนเก่งของ เอฟ ซี แพรวพราวคนดังค่ะอาจารย์ ต้องทำใจค่ะ เอส พี เขาเป็นหนึ่งอยู่แล้วค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ อาจารย์แม่ เอส พี ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ที่เข้าใจแพรวพราว อีกสักหน่อย พอพอเล่นโซเชียลก็ผิด ฮ่าฮ่า โลกนี้ช่างยุติธรรมจริงๆค่ะอาจารย์ ส่วนอีกฝั่งทำไรดีเลิศประเสริฐศรีไปหมด โลกนี้มันช่างไม่ยุติธรรมจริงๆเนาะ แพรวพราว เธอเก่งแกร่งอยู่แล้ว ไม่ต้องไป worry กับเสียงนกเสียงกา อีหลีค่ะอาจารย์ เกิดเป็นแพรวพราวหายใจก็ผิด และที่น่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อแพรวพราวแสงทองก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันว่า หนูกดร้องไห้ก็ได้ค่ะอาจารย์ งื้อ
ประเด็นดังกล่าวยังคงถูกจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะทุกความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายกลายเป็นกระแสได้ทันทีในโลกออนไลน์ และในยุคที่โซเชียลคือเวทีสาธารณะ เพียงอีโมจิเดียวก็อาจกลายเป็นดราม่าใหญ่ สำหรับบางคนแค่จะกดขำ กดร้องไห้ หรือแม้แต่หายใจ ก็ยังถูกวิจารณ์ได้เสมอ ดังคำที่ว่า คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดค่ะทุกคน